อยากลองติดวอลเปเปอร์เป็น3มิติดู นี่คือใช้เวลาประมาณ2วัน 2 วันก็คือเสร็จเรียบร้อยนะคะ ในมุมนี้ มันจะเป็นแบบ3มิติเนาะอันนี้ แต่อันเดิมอะมันเป็นแผ่นเฉยๆ นี่ มาดูใกล้ๆมันก็จะเป็นแบบ ถ้าใครคิดว่า เอ๊ะ จะเลือกลายไหนดีนะ นี่ ลายนี้นะคะ ถ้าติดแล้วจะเป็นประมาณนี้เลย จะเป็นสีจางลงประมาณนี้นะคะ ข้อควรระวังก็ อันนี้ก็ติดพร้อมๆกันเลย 3-4 ปีได้แล้วค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับสู่ช่องสีนุ่น Channel สบายดีพี่น้องสุขุมคน FC ทั้งหลาย วันนี้นะคะน้องสีนุ่นจะพามา unbox ค่ะ เปิดกล่องเราสั่งของจาก Shopee มานะคะ อันใหญ่เลยนะคะ หลายคนอาจจะสงสัย แต่วันนี้มาแค่1ชิ้นนะคะ เดี๋ยวเราจะได้ดูกันเลยว่าสั่งอะไรมาเนาะ แล้วก็จะ ไปดูวิธีการทำด้วยสั่งมาแล้วเราต้องทำนะคะ <laughs> เฉลยดีกว่านะคะ วันนี้นะคะน้องนุ่นนี่สั่งมาก็คือวอลเปเปอร์นะคะ เป็นวอลเปเปอร์ติดพื้นติดแบบว่าฝาผนังอะไรประมาณนี้เนาะ ก็เป็นแบบคือจัง3มิตินี่นะคะ ก็คือน้องนุ่นสั่งมาแบบ40ชิ้นเลยนะคะ ในนี่มันเป็นขนาด70คูณ77เซนติเมตรนะคะ ก็คือเป็น วอลเปเปอร์ลายอิฐนะคะ ลายหิน เดี๋ยวเราจะมาเปิดเบิ่งกันเลยดีกว่าว่าเป็นยังไง แต่ว่าก็ขอบ่นขนส่งนิดนึงนะคะ เห็นอีกแล้วนะคะ แบบนี้นะคะทำไมเป็นแบบนี้นะคะ เปิดเลยค่ะ มาเปิดเบิ่งพร้อมกันเนาะว่าจะเป็นอะไร เขาก็ห่อถุงดำมาให้เรา แล้วก็มีจุดแบบว่าอันนั้นนิดหน่อย จุดถลอกปอกเปิกคือเก่านะคะ นุ่นไม่อยากจะโวยนะคะ ก็เรามาแบบ อยากจะมารีวิวแบบน่ารักน่ารักบ้างนะคะ เดี๋ยวเขาจะแปะพิกัดไว้ให้นะคะ ถ้าเกิดหลายๆคนนี่กำลังเบิ่งอยู่ว่า เอ๊ะ จะสั่งวอลเปเปอร์จากร้านใดดีใน Shopee เนาะ เดี๋ยวนุ่นจะแปะลิงก์ไว้ให้นะคะ ก็สามารถไปแบบซื้อตามกันได้นะคะ เดี๋ยวเขาจะติดให้ดูด้วย แล้วก็รีวิวด้วยว่าเป็นยังไงค่ะนะคะ นี่ข้างในก็จะประมาณนี้ 40 ชิ้นเนาะ อันนี้สั่งในช่วงโปรนะคะ 9.9 นะคะ ก็จะได้ราคาถูกอยู่ ว่าก็ไม่ได้ถูกมากนะคะ ค่าส่งก็แพงอยู่นะคะ เนาะ นี่ก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวมาดูใกล้ๆเลย ทุกคน นี่จะเป็นอันนี้จะเป็นทางด้านหลังนะคะ ไม่ใช่ลายสีน้ำตาลเลย นี่ค่ะ โอ้ เป็นลายหินอ่อนประมาณนี้ นี่ นะคะ เป็นแบบ
ลายอิฐลายอิฐ
ลาย เป็นลายอิฐนะคะ ลายอิฐ ลายหินอ่อน ก็สีประมาณนี้เนาะ ผสมหลายหรือว่าจังไหนล่ะ นี่ถ้าใครบ้านใครหลายคนกำลังคิดอยู่ว่าแบบไม่ได้ทาสีบ้านหรือทาสีบ้านแล้วมันแบบเริ่มเก่าและอยากลองติดวอลเปเปอร์เป็น3มิติดูเนี่ยจะดีไหมนะคะ บ้านน้องนุ่นจะบอกเลยว่าเพื่อนน้องนุ่นนี่มักติดนะคะวอลเปเปอร์อีแมนจะติดไว้แจนึงสีนึงแจนึงอีกสีนึงนะคะ เดี๋ยวพาดูบางมุมในบ้านเนาะนี้ก็เดี๋ยวไปพาดูวิธีการติดนะคะ แล้วก็ before after ก่อนติดระหว่างติดหลังติดเป็นยังไงบ้าง คลิปนี้ก็อาจจะใช้เวลาหลายวันอยู่นะ <laughs> กว่าจะติดเสร็จนะคะ ก็เดี๋ยวรอทุกคน ก็เดี๋ยวทุกคนรอติดตามด้วยนะคะ ถ้าเสร็จแล้วเดี๋ยวจะเป็นยังไงบ้าง เดี๋ยวไปดูกันเลยค่ะ เปิดกล่องมาก็จะประมาณนี้ นี่เนาะ40 แผ่นก็น่าจะครบอยู่แหละเนาะเขาคงไม่แกงเรานะคะ มันจะเป็นแผ่นใหญ่ได้70 คูณ 77นี่ก็จะเป็นประมาณนี้ค่ะ มันจะได้แบบว่า ติดเร็วมากขึ้นนะคะ ซึ่งรีวิวตอนนี้เขาเพิ่งมาส่งของก็ฟ้าฝนกำลังมานะคะ พายุเข้า <laughs> พายุมาพร้อมส่งของเลยเนาะ ก็มา unbox ประมาณนี้เนาะ เดี๋ยวถ้าใครอยากดู unbox ของหลายๆชิ้นชิ้นละ1 บาท9 บาทก็สามารถคอมเมนต์ได้เลยนะคะ ก็ถ้าใครรออยู่เดี๋ยวก็อาจจะมีเร็วๆนี้นะคะ รอติดตามด้วย โอเคค่ะ เดี๋ยวพาไปดู before after แล้วก็วิธีการทำแล้วก็วิธีการติดไปกันเลยค่ะ
นี่ค่ะทุกคนก็ตอนนี้เนาะไก่ยูฟ้าเฮือนน้องสีนุ่นแล้วเนาะจากคลิปที่เราเปิดไปไม่ใช่คลิปต้นคลิปเนาะเราเปิด unbox กล่องไปแล้วเนาะวันนี้กะเป็นฝีมือคุณแม่นะคะ ที่ติดนี่ก็คือพื้นเพของมันดังเดิมต้นฉบับนี้ก็คือจะเป็นสีฟ้านะคะ แต่เป็นฟ้าอ่อนเนาะนี่ส่วนนี่จะเห็นข้างเทิงนี้เลยก็คือโตเก่าที่เราเคยติด ตัวนี้ก็ติดดีได้4-5 ปีแล้วเนาะแม่นบอกอีแม่
แม่น
4-5 ปีแล้วค่ะ เดี๋ยวนุ่นจะ พิมพ์ลิงก์ไว้ให้เลยทั้งตัวนี้ แล้วก็ตัวใหม่ในภายเป็นไกลๆเนาะอันนี้ก็เป็นทาสีบ้านแล้วก็ด้านแล้วนะคะ จะฮอด10 ปีได้แล้วเนาะนี่บรรยากาศก็จะประมาณนี้ค่ะเดี๋ยวนุ่นพาเบิ่งถึงที่ติดแล้วเนาะ นี่ มันจะเป็นแบบ3 มิติเนาะอันนี้ แต่อันเดิมอะมันเป็นแผ่นเฉยๆนี่ มาดูใกล้ๆมันก็จะเป็นแบบ นี่ก็ นี่เนาะค่ะ มันจะเป็นแบบภาพแบบ แผ่นแบบ3 มิติเนาะคือลายหินอ่อนนะคะ นี่นุ่นก็จะทิ้งลิงก์ไว้ให้เนาะให้ FC หรือผู้ใดเห็นนะคะบนคลิปนี้เนาะถ้าเกิดใครอยากแบบว่า ไม่รู้จะเลือกซื้อร้านไหนดีเดี๋ยวน้องนุ่นทิ้งไว้ให้เลยร้านนี้นะคะ เพราะว่าสั่งมาแล้วนี่ก็คือภาพตรงปกนะคะ ไม่ได้จกตาเนาะได้ของจริง ๆนะคะกับดีอยู่กาวก็ดีอยู่ด้วยค่ะแม่
ดีมาก
ก็คือบ่ได้ติดกาวเพิ่มมันหมอบ่ได้ทากาวเพิ่มมันหมอคือปกตินะที่นุ่นนั้นให้เบิ่งนะลายเก่าๆที่มันเป็นธรรมดานะไม่ใช่แบบสามมิติอย่างสินะก็คือเราจะต้องใช้กาวลาเทคที่มันอยู่ทนขนาดนี้คือเคล็ดลับของที่นุ่นทาคือจะมีกาวลาเทคนะคะ
ไม่
ก็จะสังเห็นแบบว่า <laughs> ก็อาจจะสังเกตเห็นได้อยู่นี่ ที่เป็นเริ่มๆสีแล้วคือห้อยกาว วันนี้ถ้าเกิดวิธีแก้ของเราถ้าไม่ซื้ออันนี้มาติดใหม่ ก็คือต้องทาสีใหม่ แต่ว่าเขาก็อาจจะอยากเปลี่ยนแบบอารมณ์เนาะโดดไป4-5 ปีเขาก็อยากเปลี่ยนลายอีกอย่างประมาณนี้เนาะก็เลยเป็นประมาณนี้ค่ะ ปิดวิธีปิดก็ไม่ยากเนาะเดี๋ยวจะพาดูเดี๋ยวตอนติดตรงนี้นะคะ เดี๋ยวให้ดูคุณแม่พาติดนี่คุณแม่ก็ติดไว้นะคะ ติดตอนที่เราไปทำงานเนาะเพราะว่าจะเลิกงานมานี่ เดี๋ยวพาดูจังหน่อยเดี๋ยวพาเบิ่งนี่แม่ติดเนาะอาจจะเป็น วันพรุ่งนี้เปลี่ยนชุดใหม่ก็ได้หรือวันนี้เนาะเดี๋ยวไงเราดูเดี๋ยวนุ่นจะพาวาไปดูนะวิธีการติดว่าคุณแม่ติดจังไหนคือทนอยู่ได้ทนนานเพราะว่าเฮือนนุ่นนี่ค่อนข้างที่จะมีแทบทุกลายเลยนะคะหลายคนอาจจะเห็นคลิปกันก่อนที่นุ่นแบบนั่งรีวิวเมาส์มอยพื้นหลังสีชมพูอะไรอย่างเงี้ยนะก็ติดเหมือนกันนะคะ ก็ถ้าเกิดใครสนใจหรือว่าอยากซื้อกำลังลังเลว่าจะซื้อติดดีไหมเป็นคนขี้เบื่ออะไรอย่างเงี้ย สมควรที่จะติดเลยค่ะนุ่นว่าเพราะว่าเฮากะแบบอารมณ์ว่าเฮากะอ่ะอยากเปลี่ยนลายอีกแล้วปีนึงอ่ะเปลี่ยนอีกแล้วอะไรแบบเนี้ยก็ดีนะคะแบบถ้าทาสีมันก็ดีเหมือนกันแต่ว่าอยู่นานเราอาจจะเบื่อถ้าเป็นคนแบบอันนั้นก็เบื่อง่ายอะไรประมาณนี้เนาะเดี๋ยวทิ้งลิงก์ไว้ให้นะคะทั้งอันปกติทั้งอันแบบนี้นะคะเดี๋ยวไปตามดูกันได้นะคะที่ คำอธิบายเพิ่มเติมนะคะ ก็ ไม่รู้ว่าออกแบบบ้านยังไงนะคะหลายคนก็อาจอยากเห็นนุ่นรีวิวบ้านนะคะเอาไว้ก่อนนะคะเอาไว้ก่อนอีกดนๆเลยเนาะก็ไม่รู้ออกแบบยังไงเหมือนกันบ้านปูนแต่ว่าเราอยากได้แบบไม้นะคะยังมีอารมณ์ที่อยากมีบันไดไม้อะไรประมาณนี้แล้วพื้นตรงนี้ก็เอาเป็นไม้ลายไม้เนาะทีนี้ติด พื้นนี้ก็เป็นอิฐอย่างวันนี้ก็สวยงามนะได้อยู่ใช่ไหมคะทุกคนเนาะก็มีโคมไฟติดแต่ว่าโคมไฟนี้ก็คือ ติดไปไม่ค่อยได้เปิดนะคะ รู้สึกว่า น้อง บ่ค่อยได้ใช้งานน้องเลยนะคะที่จริงแล้วก็อยากใช้งานน้องอยู่นะแต่เราก็ไม่รู้ว่าจะเปิดไฟตรงนี้ทำไมนะคะเพราะเอาจริงๆเขากับบอได้ใช้เนาะส่วนที่จำเป็นก็เป็นจุดที่บานปลายนะคะ นี่ก็ประมาณนี้อันนี้ก็ติดไว้แต่ว่าน่าจะติดถึงเท่านี้ก็พอใช่ไหมคะแม่ไม่ติดสูงกว่านี้เนาะก็ติดประมาณนี้
ใช่ เราแค่แต่งเฉย
ใช่นี่เราแค่ตกแต่งให้มันสวยงามตรงนี้สีเขียวก็เอาไว้เลยใช่ไหมคะ
ค่ะ
นี่เพราะว่ามันสีลายน้ำกันหมดเลยนะเพราะว่าตอนเฮาสินกับตาสีแบบนี้เนาะสีเดิมก็คล้ายแบบนี้ใช่ไหมเราเดินมาทุกวันก็จะเห็นทีนี้พอมาแกะออกมันเป็นสีฟ้าก็รู้สึกอ๋อก็จะคือมันคือสว่างแท้นะแบบแปลกๆไปเลยทีนี้พอเรามาติดอ่ะก็สีคุ้นเคยเหมือนเดิมนะคะเดี๋ยวอาจจะมีบางคลิปเดี๋ยวอาจจะมาถ่ายสักแจมุมนึงนะคะ <laughs> เดี๋ยวอาจจะเห็นบางคลิปเราต้องรอติดตามนะคะก็ประมาณนี้เดี๋ยวอาจจะจบคลิปไปอาจจะไม่ได้ติดจนหมดหรือว่ายังไงก็รอติดตามนะคะเดี๋ยวพาไปดูเลย
เนาะ ก็หวาดเสียวอยู่นะทุกครั้งก็เป็นตัวเองที่ติดนี่แหละแต่ว่า เราต้องแกะกาวก่อน ก็จะมีกาวของมันอยู่เนาะแต่ว่า คือ 4-5 ปีย้อนหลังกันน้องนุ้ยเราเป็นคนตีแต่ตอนนั้นกับบ่ได้ใหญ่เท่าตอนนี้เนาะ <laughs> ตอนนี้ก็คือใหญ่ขึ้นผัดโอ้ยน่ากลัวอยู่ นี่ก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ น้องนุ้ยมีสายตาเอียงนิดนึงต้องใช้ผ้าด้วยใช่ไหมแม่
แหมดึงเลยลูก แล้วก็เอามือหูลงมาได้เลย
ก็หวาดเสียวอยู่ค่ะสั่นยิกๆนะคะ
เอามือลูบลงมาเรื่อยๆลูกมือลูบแต่ละชั้นลงมาเรื่อยๆลูบให้มันสุด เห็นนะลูบไปข้างๆนี่
ลูบไปข้างๆ
เอออย่างนั้นแหละ เออ
ก็จะประมาณนี้นะคะ
เดี๋ยวคะ
ก็หวาดเสียวอยู่เหมือนกันแต่ว่าก็ไม่ได้เกินความสามารถเท่าไหร่นะคะ
สวยงาม
อันนี้มาติดง่ายกว่าตัวที่เป็นแผ่นเรียบนะที่นุ้นเคยติดมานะคะ
เอาผ้าขึ้นไปด้วยลูก ขึ้นเลย
ยื้อแล้วหนึ่ง จะยื้อหอดอยู่บ่
อ๋อต้องหอดแล้วก็นุ้นคือเก่าอะละ เอ ให้มันชิดเลยเด้อชิดตรงนี้เลย
ก็ตื่นเต้นอีกแล้วเนาะค่ะเราก็จะสั่นจักหน่อย แต่คนก็จะอาจจะถามว่าคือบใช้บันได
บันไดมันแล้วจังไสตอนนี้
ไม่รู้นะคะ <laughs> ไม่รู้เหมือนกันทำไมไม่ใช้ไม่มีนะคะอยู่บ้านต้องยืมอาจจะยืมคุณนโรดมาหรือว่ายังไงเนาะแต่ว่าเราก็ใช้ที่มีในบ้านก่อน ก็จะประมาณนี้
เนี่ยมาพี่ลูกเอาตีนเนี่ยมาแม่จะ
ที่จริ
แม่จับอยู่
งมันอีกลงอีกคอหนึ่งหมดเลยติ
บ่ได้มันบ่สูง
เราจะลูบจาก ซ้ายขวาไปอย่างนี้เนาะ
มุมมันก็หีดลง
มุมมันเราก็จะฮีดลงนะคะทุกคน
นี่ก็จะประมาณนี้เลย
เรียบร้อยแล้วนะคะ ตรงวนนี้ แล้วก็วนนี้วนนี้อีกนะคะ ก็อาจจะ ก็ติดประมาณนี้เลยเดี๋ยวพาเบิงติดแบบธรรมดานะวันนี้ค่ะเดี๋ยวไปดูเลย นี่ค่ะทุกคนเสร็จเรียบร้อยแล้วเนาะก็นุ่นเปลี่ยนไป3ชุดได้นะคะ <laughs> ก็ติดแล้วเนาะก็คือนี่เราใช้ทั้งหมดเนี่ยเราสั่งมาประมาณ40แผ่นแต่ว่าขนาด70คูณ73เซนนะคะแบบเอาแผ่นใหญ่หรือถ้าแผ่นน้อย ก็จะละเอียดมากขึ้นอยู่แต่ว่ามันก็ใช้เวลานานมากขึ้นนะแผ่นใหญ่เขาก็ติดไปแบบแป๊บเดียวนะคะก็บอกแป๊บเดียวมาได้ <laughs> เอ็นผู้เดียวนอนนี่แล้วก็มองว่าก็สวยอยู่นะแบบสวยนะคะมองในมุมนี้เนาะฝีมือคุณแม่ก็สุดยอดเลยนะคะก็คือผู้ที่ติดอันนี้ได้นี่ก็ต้องใจเย็นนะคะแล้วก็เปิดเพลงฟังติดไปเพลินๆแบบใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์หรือใครแบบชอบตกแต่งบ้านอยู่แล้วคือจังแม่เราซูเนก็จะเอสไปก็ม้วนก็คักไปนะคะก็จะประมาณนี้นะคะใครชอบการตกแต่งบ้านนี่ถ้าใครคิดว่าเอ๊ะจะเลือกลายไหนดีนะนี่ลายนี้นะคะถ้าติดแล้วจะเป็นประมาณนี้เลยก็คือน้องนุ่นไปนับเบิ่งแผ่นที่เหลือน้องนุ่นสั่งมา40แผ่น เหลือประมาณ 15-16 เลยนะคะนี่ก็กะเอาได้แล้วว่า จะติดฝาเฮือนฝาห้องหรือว่าติดประมาณสำนีการได้คือกันเนาะนี่นะคะก็เดี๋ยวจะพาดูเต็มๆบรรยากาศเลยว่า ติดแล้วจะสวยแบบติดครบอย่างแล้วดูจากมุมข้างบนจะสวยขนาดไหนนะคะก็อันนี้ประมาณนี้เลยแต่จุดตรงนี้คือยากสุดแล้วสำหรับน้องซีนุนเนาะที่มันอยู่ตรงระหว่างนี้ค่ะคือมันยากเด้
เพราะว่าใช้อันเก้าอี้สีชมพูแล้วก็เอาตั้งขึ้นที่เธอหนึ่งนะคะให้แม่จับนะคะ ก็มีความหวาดเสียวเล็กน้อยนะคะ ในการที่จะตกหรือเปล่าถ้าตกก็คือสู่ขิตนะ <laughs> ก็คือตายได้นะคะนี่ จะประมาณนี้แล้วก็ตรงนี้ไว้สีเขียวนี่คือใช้เวลาประมาณ2วัน 2 วันก็คือเสร็จเรียบร้อยนะคะ ในมุมนี้ที่หลายๆคนได้เข้ามาเบิ่งนะคะ ได้เข้ามาเห็นก็คือ 2 วันก็เสร็จนะคะ ถ้าเอาแค่ระยะนี้นะฝานึงก็น่าจะแล้วคือกันได้ถ้าแบบเป็นฝาห้องนอนประมาณเท่านี้นี่1วันก็น่าจะเสร็จนะคะ นี่นะคะ ก็มีโคมไฟก็ ไม่ค่อยได้เปิดนะคะ ก็เปิดน้องแล้วเนาะ โอเค เดี๋ยววันนี้มันจะพาดูลายเนาะหลายคนอาจจะตัดสินใจว่าเอาลายไหนดี คือเฮือนเรานี่ติดลายนั่นนี่นี่เยอะมากนะคะ ก็คือแม่ชอบตกแต่งบ้านนะคะ เดี๋ยวจะพาลงไปดูเนาะก่อนที่จะจากกันไปเดี๋ยวพา FC ทุกคนนี่ไปดูว่าแต่ละลายดี แต่คนอาจจะแบบหาเข้ามาเบิ่งกำลังเลือกเอ๊ะจะเลือกลายไหนดี หรือว่าจะซื้อจากร้านไหนดีใน Shopee นะคะ ก็เดี๋ยว สีนุ่นจะทิ้งลิงก์ไว้ให้นะคะก็จิ้มไปเลยร้านนี้ เพราะเดี๋ยวลองสีนุ่นสั่งเองก็ได้ของแบบตรงปกนะคะ ถ้าร้านอื่นก็จะรอนาน แต่อันนี้ก็ไม่ได้รอนานเท่าไหร่นะ ประมาณ 2 3 4 5 วันประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวพาดูลายนะ ถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์และก็กด Subscribe ให้ด้วยเนาะ แล้วก็รอติดตามคลิปหน้าด้วยว่าน้องสีนุ่นจะพาไปทำกิจกรรมอะไรที่เข้าหนองนาหรือเปล่า หรือว่าจะพาไปเป็นสาวในเมืองที่ไหน หรือว่ายังไงเดี๋ยวรอติดตามด้วยนะคะ ก็ขอให้ FC ทุกคนสุขภาพร่างกายแข็งแรงห่างไกลจากโควิดนะคะ ถ้าใครชอบแต่งบ้านก็ขอให้ได้แต่งบ้านนะคะ วันนี้คงจะแต่งอีกหลายแบบเลยนะคะ เดี๋ยวอาจจะมีรอติดตามไปเรื่อยเนาะ ถ้ามีอะไรอัปเดตเนี่ยเราจะพาอัปเดตเรื่อยๆนะคะ โอเคค่ะเดี๋ยวนี้จะพาทุกคนเนี่ยไปดูลายว่าบ้านนุ่นเนี่ยมีลายอะไรบ้างเนาะ แล้วก็เพื่อเป็นการ ประกอบการตัดสินใจของหลายๆ คนที่เข้ามาว่า เอ๊ะ เลือกลายไหนดี ถ้าแบบว่ามาติดแล้วเดี๋ยวจะเป็นลายประมาณไหน เดี๋ยวไปดูกันเลยค่ะ นี่เอามุมตรงนี้เลยนะคะ มุมตู้เย็นของน้องนุ่นเนาะ มุมใต้บันได ก็คือติดลายอิฐ ก็คือตรงบันไดตรงเดิมก็จะเป็นลายตัวนี้นะคะ นี่ถ้าเกิดโดนไป นี่ มันจะเป็นแบบนี้ค่ะทุกคน นี่ก็จะมีขี้เกียจน้อยอะไรอย่างเงี้ยเข้าไปนะคะ นี่มันจะแบบพยึงออกมาจะทึกลมทึกอย่างเฮามีสับได้แต่ว่า ก็คือนี่เห็นว่า มันก็จะเป็นถ้านานไปก็คือติดมา 4-5 ปีแล้วนะ ตัวนี้นี่ 4-5 ปีแล้ว มันก็จะนี่ ถ้าเกิดเราติดแบบชิดกันเกินไปนี่นานไปมันก็จะเพอองสีควรติดแบบทับตัวนี้ไปเลย ประมาณนี้เราไม่ต้องเสียดายเลยติดทั้งทีก็คือไม่ต้องแบบเอาเป๊ะๆติดกันเห็นไหมคะมันจะเป็นแบบนี้เนาะอันนี้คือข้อควรระวังนี่ไม่ควรที่จะติดกันแบบนี้เลยนะคะ ควรติดทับอีกตัวหนึ่งไปเลยนี่เดินประมาณนี้โดนไปมันก็จะพยุงออกเพราะบ้านนี้ก็อยู่มา8-9 ปีแล้วค่ะ แต่ว่าติดอันนี้ก็ 4-5 ปีได้แล้วก็อยู่ทนอยู่นานอยู่นะ แต่ว่ามันก็ อาจจะถึกลมถึกอย่างนี้ก็มีปัญหาถ้าโดนไปมันก็จะเพิ่งออกหน่อยหนึ่งค่ะจะประมาณนี้ อันนี้ตรงลายตรงห้องน้ำนะคะ ติด อันนี้ก็ติดยากเหมือนกันต้องเอาอีโต๊ะสีชมพูขึ้นนะคะแล้วคือต้องไปติดสูงมากๆเนาะอันนี้เป็นลายสีเขียวลายนี้ก็สวยนะไม่เอาแค่ติดแค่ฝานะเอาไปติดโต๊ะด้วยหลายคนที่เบิ่งคลิปเอ็ดแนวกินแต่เก่าก็จะเห็นนะคะนี่สีเขียวแบบนี้เลย แต่นานไปมันก็จะโดนแดดจางๆแบบนี้นะคะ แต่อันข้างบนไม่ค่อยโดน ก็จะสดใสอยู่แต่โดนก็จะเป็นสีประมาณนี้เนาะ นี่ลายนี้คือน้องนุ่นชอบมากมันเป็นสีเขียวพาสเทลนะแล้วดอกไม้มันคือแบบ แต่ว่ามันเนื้อแบบสัมผัสนะกระดาษคนละแบบกับลายอิฐนะอันนี้นะทุกคน คือมันดีกว่าเยอะเลยนะคะ อันนี้ก็ติดยากเหมือนกันกว่าจะติดได้สูงขนาดนั้นนะคะ มุมนี้น้องนุ่นชอบมาก อันนี้ติดนานแล้ว ก็คือทนมากนะ อันนี้คือทนจริงๆนะคะ นี่แล้วเราก็มีติดอันนี้ด้วย เป็นลายหินตัวนี้ก็ สวยอยู่นะคะ ถ้าใครชอบประมาณนี้เนาะ มาดูข้างๆตรงนี้ค่ะ ทีนี้ติดแทบทุกฝาบ้านเลยนะคะทุกคน นี่อันนี้ก็จะเป็นแบบสำหรับมันก็อาจจะเป็นแบบผู้เฒ่าจะชอบหน่อยนะคะน้องนุ่นนี่ไม่ค่อยชอบเพราะอะไรทางนี้อาจจะเล่นนะคะลายนี้จะเป็นแบบสาวหวานๆเนาะเรียบหรูจักหน่อย นี่ก็จะเป็นประมาณนี้ค่ะ ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นมุมในห้องนะมุมนี้เนาะคือจะใช้ถ่ายคลิปบ่อยนะอะไรคนอาจจะสังเกตเนาะก็จะมานั่งในห้องนี้แหละถ่ายคลิปแต่ว่าในอนาคตนี้ก็จะทำแบบสตูดิโออยู่เดี๋ยวคิดว่านะคะ ก็อาจจะแต่งแบบมุมนี้ลายนี้มุมนี้ลายนี้เลยเพื่อแบบในอนาคตถ่ายงานอะไรเงี้ยเราก็จะได้แบบหลายๆแบบฉากข้างหลังนะคะนี่อันนี้ก็สวยนะลายนี้ นี่แล้วลายห้องพักข้างบนนู้นก็เป็น ลายแบบนี้เลยแต่ว่าเป็นสีดำนะคะ นี่ ก็อันนี้ก็สวยเหมือนกันจะเป็นสาวหวานๆแต่อันนี้มันถูกแดดนะคะ ก็คือมันแบบสีจืดลงก็จะแดดพอโดนแดดเนี่ยก็จะเป็นสีจางลงประมาณนี้นะคะ ข้อควรระวังก็อันนี้ก็ติดพร้อมๆกันเลย 3-4 ปีได้แล้วค่ะ เดี๋ยวพาไปดูสีขาวที่นี่สีขาวก็มีนะไม่รู้จะติดทำไมนะคะหลายคนว่าสีขาวจะติดอย่างสีขาวคือลายเดียวกับลายนี้เลย แต่ว่าไม่เห็นหรอกเดี๋ยวพาไปดูค่ะ ลายนี้สีขาวเห็นไหมทุกคนมันไม่ค่อยสวยเลยสีขาวคือเป็นลายเดียวกันกับสีชมพูนะคล้ายๆกันเลยแต่ว่ามันบอกงามนะคะ มันเป็นลายกาวที่เราทานะคะ แล้วก็แบบมันไม่ค่อยแบบสีแบบกลมกลืนไปหมดอ่ะมันไม่เห็นลายเห็นอะไรนะคะน้องนุ่นว่าไม่ค่อยโอเคนะสีขาวแล้วใครคิดว่าจะสั่งสีขาวมาดีไหมไม่ควรจะสั่งนะคะอันนี้ขอแนะนำเลยไม่ควรเนาะก็อันนี้มุมทีวีหน้าบ้านเนาะอันนี้ติดน้องช้างนี่มาตั้งแต่พร้อมกันกับทำบ้านและลายนี้ที่เอามาติดนี่ลายคือกันกับสีชมพู แต่ว่ามันเป็นสีม่วง สีเหลืองอะไรประมาณนี้ก็สวยนะคะทุกคนถ้าใครชอบลายแบบนี้ก็สามารถไปหาติดมาได้ ก็จะประมาณนี้ค่ะก็ประมาณนี้นะคะพาทัวร์แบบดูลายบ้านเล็กน้อยเนาะถ้าคนอาจจะอยากให้นุ่นรีวิวบ้านนะคะ ก็รอก่อนอาจจะอีกนานเลยนะคะ อาจจะรีวิวเป็นของนั่นนี่เนาะอาจจะมีรีวิวของอีกก็ได้รอติดตามกันด้วยนะคะ ก็แล้วเจอกันคลิปใหม่นะคะ ไปแล้วค่ะทุกคนบ๊ายบายขอบคุณค่ะ